โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ 8 โมงเช้านะคะ ฝนตกนิดหน่อยค่ะ อากาศครึ้มค่ะ อยู่ที่ประมาณ 22 องศานะคะ อากาศเย็นเลยค่ะวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ ออกไปทำงานค่ะ เส้นทางเดิมค่ะ ถนนเดิม เส้นทางเดิม ชีวิตเดิมนะคะ ออกไปทำงานสู้ๆค่ะ ฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องออกไปทำงานนะคะ ชีวิตต่างแดนค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างทางวันนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อากาศครึ้มค่ะ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ ท้องฟ้าขาวกระจุยค่ะ ค่ะ ฝนตกนิดหน่อยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ อากาศถือว่าอากาศเย็นค่ะ โอเคนะคะ วันพุธนี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุข ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอตัวขับรถก่อนนะคะ ออกไปทำงานกันค่ะ ลุยๆเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ